Every week is fashion week for me.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxy สองกันอีกเช่นเคยนะคะ และในคลิปนี้ค่ะ เราจะทำอะไรในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบแปด กันค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ เย้ โอเค ก็ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเอาชีวิต Minecraft เอาชีวิตรอดหลังจากที่เราหายไปนานมากมากกว่าสาม สามอาทิตย์ไม่ก็เกือบหนึ่งเดือนเลยเพราะว่าเรานั้นคิดคอนเทนต์ไม่ออกก็เลยไปทำอย่างอื่นแทนนะคะ แต่ว่าคือตอนแรกก็ไม่ทำอะไรแล้วเพราะว่าขี้เกียจแต่ว่าทำไปเถอะมันคือคอนเทนต์มันก็น่าเบื่อแล้วคิดว่าจะไม่ทำแล้วแต่ว่าเออก็ทำทำไปเถอะไม่เป็นไรหรอก <laughs> เนาะเราก็ทำไปเลยนะคะ ซึ่งอัปเดต Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด ก็เป็น part สองมันก็จะเป็น part สองของการอัปเดต Cave and Cliff มาจากจาก หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะคะเพราะว่าเขาอัปเดตไม่ทันเพราะโควิดนั่นแหละค่ะมันเกิดเพราะโควิดอย่างนั้นก็เลยอัปเดตไม่ทันก็เลยมาโยกมาเป็น part สองในปีนี้นะคะ และปีหน้าก็จะมาเป็น Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า ที่เป็นอัปเดตแบบอัปเดตป่าไว้อัปเดตของแบบ Swamp Swampland แล้วก็อะไรเยอะมากมายเลยเป็นไม่ใช่เป็นป่าโกงกาง ซึ่งแบบปีหน้าอัปเดตปีหน้าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะมาเริ่มเลยนะคะ ซึ่งโลกในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ที่เราที่มันเคยเห็นมามันลบหมดเลย ลบออกหมดเลย ลบออกหมดเลยนะคะ มันก็แก้คืนได้หรอกแต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าโลกมันมันรกมากเลยแบบไม่ต้องแก้คืนก็ได้อะเพราะยังไงสุดท้ายเราก็ต้องได้เล่นใหม่อยู่แล้ว <laughs> นะคะ โอเค เราก็จะ create new world ไปเป็นที่เหมือนเดิมเลยนะคะ โอเค ซึ่งเราเคยเล่นไปแล้วก็ถือว่ามอนเยอะมาก แล้วก็ copper ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าบวบแร่ชั้นใต้ดินค่อนข้างที่จะหายากนะคะ โอเค ตั้งชื่อเป็น หนึ่งจุดสิบแปด survival นะคะ โอเค ได้แล้วเราจะไม่เปิดแบบเปิดเก็บของเพราะว่าเราจะเก็บเก็บเก็บ quest นั่นเองนะคะ โอเค มีอะไรให้เปิดบ้าง show coordinate โอเค ตรงนี้แล้วก็เปิด วันนี้มันเนี่ย experiment เออ ได้ดูในซิเราเปิดอะไรบ้างไม่เป็นไรเพราะเราใส่ไปแล้วเนาะ ไม่ต้องเปิด shader หรอกขี้เกียจ บางทีก็ไม่แบบก็อยากเล่นแบบไม่ต้องใส่ shader บ้างก็ได้ โอเค แล้วก็กด create new world ไปเลยค่ะ แล้วก็รอมันวนไปค่ะ ไม่รู้ว่าโลกใหม่จะเป็นยังไงบ้าง ขออย่าเป็นหิมะเลยแบบเคยเล่นแล้วมันแล้วมันแบบ generate เป็น biome หิมะแล้ว biome แบบ mountain group หรือเปล่าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนชื่อ biome ด้วยนะคะ แต่แบบเรียกชื่อลืมไปแล้วมันชื่ออะไร <laughs> เป็นอะไรไม่ใช่ meadow สี meadow ทุ่งหญ้าก็ก็เปลี่ยนชื่อ biome ใหม่ทั้งหมดเลยแบบเขาอ้างอิงจากกับจากแบบสภาพแบบภูมิประเทศจริงๆอ่ะทุกคนคือแบบมันเหมือนจริงมันเหมือนจริงกว่าเดิมนะเออพูดพูดพูดไปพูดมาถึงแล้ว <laughs> โอ้ว้าวเรามาอยู่เว้มาอยู่ตรงหน้าผาเลย <laughs> oh my god ทำไมถึง spawn มาอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย แล้วต้นไม้โอ้โหทำไมเป็นรูเหมือนอุกกาบาตตก <laughs> เหมือนอุกกาบาตตกเลย โอ้ my god โอเค เริ่มแรกเราก็จะเริ่มจากการไปหาต้นไม้ก่อนนะคะ อืม ต้นไม้อยู่ไหนเนาะต้นไม้ ต้นไม้ฉันอยู่ที่ไหน อันนี้ก็ปุ่มก็เล็กๆเหลือเกิน ไม่มีต้นมัน ต้นไม้มีนิดเดียวเองจะบ้าตาย ไบโอเมโดก็เมโดจริงๆ คือแบบเป็นแบบ เป็นที่ราบลุ่มของภูเขานะคะ ซึ่งแบบ มีแต่ภูเขาเลย <laughs> อะไรอะเนี่ย อัปเดตนี้มีแต่ภูเขาค่ะ เออ <laughs> เลย สุดยอดไปเลย อ้าว นั่นไงต้นไม้ มีเยอะอยู่ไง คิดว่ามีแค่นี้ โอเค แต่ยังไงก็โชคดีหน่อยที่เราได้มาเกิดตรงเมโด เพราะว่าเราจะได้ทำ ทำฟง ทำฟาร์ม พวกทำโรงงาน มันจะได้แบบ จะได้สะดวกมากขึ้นนะคะ มันจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนตอนแบบอยู่ในโลกภู โลกภูเขาคือลำบากแน่ๆค่ะงานนี้ แต่โชคดีหน่อยนะ <laughs> โอเค ก็ตัดไปก่อน ก็จะตัดไม้ไปเลยนะคะ ฮัลโหล โอเค ได้มาแล้วเราก็จะทำวิธีเดิมเป็นไม้แพลงออกมา แล้วก็ทำเป็นโต๊ะคราฟ แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็เอามาเราต้องการขวานค่ะ อ้าว ขวานเนี่ยค้าไม่ได้นี่หว่า เสียงม้าอยู่ไหน เอ๊ะ เสียงม้ามัน เสียงม้ามัน เสียง เสียงเท้าม้าอยู่ที่ไหนอะ เสียงกึกกักกึกกักกึกกัก เสียงม้า เสียงม้าอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ทำไมเราเห็น เออ แต่ว่าถ้ามีหมู่บ้านนะเราจะสบายมากเลย <laughs> ถ้ามีหมู่บ้านนะคือว่าเราจะแบบสบายมาก ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดมงตัด ไม่ต้องหาแกะกันเลยทีเดียว <laughs> แล้วเราก็จะรอด แล้วก็จะยึดหมู่บ้านนั้นไปเลยนะคะ <laughs> จะบอกเลยว่าอัปเดตนี้มัน monster มันดุมาก มัน มันเยอะมาก คือแบบ ทำนิดเดียวมีเป็นกระจุกกับแบบ โอ้โห ทั้งคีปง creeper แต่ monster ที่เยอะที่สุดที่เราเคยแอบเล่นมาคือ อะไรนะ ซอมบี้ เยอะมาก ซอมบี้จะบอกเลยว่ามันเยอะมากๆ โอ้ ไม่รู้มันจะเยอะไปไหน เกิดเยอะต้อนรับอัปเดตใหม่สินะ <laughs> โครักเราแหละ เออ โอเค เราจะ โอเค รู้สึกว่ามันจะได้แล้วว่ะ เรามาทำเป็นไอ้ นี่กันดีกว่า มาทำเป็นขวาน ขวานแล้วก็ เอ้ย ไหนขวาน อันนี้ไงขวาน โอเค เราก็จะเริ่มจากการตัดไม้ก่อน ตรงนี้รู้สึกว่าตรงนี้มันมีถ้ำ ค่อยไปหาแล้วกัน ค่อยไปหาตอนเรา ค่อยไปเก็บฐานแล้วก็เก็บหินกันสักหน่อยนะคะ ก็จะตัดไม้ไปก่อนเพื่อเป็นเสบียง เพื่อเป็นเสบียงในวันแรกนะคะ อุปกรณ์ในการใช้ชีวิต เพราะว่าเราขาดไม้ไม่ได้ไง เออ เพราะไม้คือจุดพื้นฐานของการเอาชีวิตรอดของทุกเกมค่ะ ใช่ไหม เออ โอเค ก็จะตัดไม้ไปเลย เงียบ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 ตัดไม้ไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราปลูกใหม่ได้อยู่แล้ว มันก็แบบ ถึงไม่จะทำให้ต้นไม้ มันก็ไม่ตัดตัดไม้ทลายป่านั่นแหละ แต่เราก็ปลูกใหม่ขึ้นใหม่ได้อะ <laughs> โอเค ไว้เรามีต้นไม้เยอะแล้วก็ทำเป็นฟาร์มต้นไม้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องแบบทำลายพื้นที่ของต้นของป่านะจ๊ะ นะคะ นะจ๊ะอีกแล้ว โอ๊ย เป็นอะไร ทำไมกลับมาครั้งนี้รู้สึกพูดมากกว่าเดิม <laughs> เออ แปลกแปลกเราจริงๆ ก็ตัดไปก่อนแต่ปึ๊บ โอเค ขออีกต้นหนึ่งเราก็จะไปหาแกะเลย อีกต้นหนึ่งเราก็จะไปหาแกะเลยนะคะ เงี้ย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 ตัดเร็วๆสิ โอ้ยช้าเหลือเกินนี่ตัวขวานก็จะพังเจริญพร โอเค ตัดได้ยัง เออ เราต้องการขวานอีกอันหนึ่งเพื่อมาเฉาะแกะ แล้วก็ไว้ตีป้องกัน monster มันจะมาง่ำเรานะคะ โอเค อีกอันนึงเอามาชั่วคราวแหละ เดี๋ยวก็ได้ขวานหินละ น้องแกะพี่ขอโทษ เฮ้ย โอ๊ย ตีไม่ถึง <laughs> นี่แน่ นี่ โอ๊ย <laughs> ตียาก เออ ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งค่ะ ด้วยการ คือมันมีสีแกะสีเทาไม่เป็นไร เพราะว่าเราสามารถย้อมสีได้ นั่นไง ดอกป๊อปปี้ตรงนั้นเราสามารถเป็น เราสามารถใช้พวกมันทำเป็นสีย้อมในการย้อมขนแกะก็ได้นะคะ โอเค ได้แกะอันที่สองแล้ว และแกะตัวที่สามนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน พอผ่านวันแรกไป แกะเยอะมาก แล้วที่วันแรก มีแค่แบบไม่ถึง ไม่ถึงสักตัว โชคร้ายนะ โอเค เราก็ได้แกะมาแล้วค่ะ พูดมากเกินไปไหม <laughs> อือฮึ โอเค เราจะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงของในเวลา Minecraft นะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์มันตั้งเดย์เลย เออ เราจะทำเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวดอกป๊อปปี้ ดอกป๊อปปี้ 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 เอา เอ๊ะได้ดอกสีเหลืองดิ เอาสีเหลืองนี่แหละ <coughs> โอเค จะเอามาย้อมสีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย มีสีฟ้าด้วยอ่ะ มีสีฟ้าด้วยอ่ะ เออ หยิบไปแล้วไม่เป็นไรหรอก โอเค อ้าว โต๊ะครับ เกือบไม่เห็นแล้วไง <laughs> มาวันแรกจะตาถั่วไม่ได้นะเธอ เออ โอเค เราก็จะเอาดอกไม้ ไม่ใช่ <laughs> ทำอย่างนี้ก่อน เออ โอเค แล้วก็ เจ้านี่ ฮะ อ๋อ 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 เบลอ เมาค่ะ เมา โอเค ตึ๊บ ได้สามอันแล้ว แล้วก็คราฟเป็นเตียงนะคะ เป็นสีเหลือง นี่เราก็ชอบสีนี้ มันเป็นสีเตียงที่มันสวยๆนะคะ โอเค เราจะลองไปเผชิญหน้ากับ monster ว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้าง ฮัลโหล เดี๋ยวครับ อู้หูย มืดจังเลย อุ้ยตาย เก็บก่อน เก็บก่อน ไม่รู้หรอก เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บ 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 รีบเก็บก่อน ทำไมเมื่อกี้มันได้ยินเสียง skeleton ออกมา มันแบบกอบแกกกอบแกกเสียงกระดูกเลย ก็ใช่เสียงเป็นกระดูก จึ๊บ ก็เก็บตรงนี้ก่อนนะคะ อือฮึ คือก็พยายามจะไม่กลัว monster นั่นแหละ แต่มันก็กลัวอยู่ดีอะ <laughs> โอ้ มันเลิกนิสัยกลัว monster ไม่ได้จริงๆ โอเค ก็จะ craft เป็นเจ้า Stone Pickaxe ของเราเพื่อให้ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อือฮึ และในซีรีส์เนี่ยก็จะพยายามไม่ให้ไม่ตายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวของมันจะหายไป เพราะว่ามันจะเพราะไม่ยอมไม่ตายเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวของหายแล้วก็ชอบจำพี่พี่กัดเวลาเราตายไม่ได้อะทุกคน แล้วคือแบบ เออ แล้วถ้าของ respawn หายแล้วแล้วถ้ามันเพชร เพชรมัน respawn ไปล่ะ กูจะเสียดายไหม เสียดาย คือมันก็เสียดายเว้ยทุกคน โอเค แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามที่จะไม่ตายนะคะ ยกเว้นถ้าใน Nether นี่คือตายแน่ๆ <laughs> อาจจะมีการใช้โหมด peaceful ช่วยนะคะ แต่เราจะไม่ใช้โหมด creative อีกแล้วนะคะ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักชั่วคราวของเรา เออแต่ว่ามันอยู่มันอยู่ไกลจากน้ำอ่ะเราน่าจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ตรงน้ำตรงนู้นก็ได้เพราะว่ามันตรงนั้นมันอยู่ใกล้จุดสปอนแล้วเนาะก็น่าจะไปอยู่ตรงนั้นได้แหละ แล้วก็เราก็ต้องการอาหารเอา ครับอันนี้มายัง ยัง ทำไมไม่คาบดาบมาก่อนแก พระเจ้าคาบดาบมา ดาบค่ะดาบดาบดาบยีเดียวดาบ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 เพื่อป้องกันตัวเออไปใช้จะครับ <laughs> จะครับแอ็กซ์ทำไมก่อน ตอนแรกคือแบบจะลืมบทพูดไปแล้วแต่ว่า ทำไมกลับมาตอนนี้พูดมากกว่าเดิมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหล ไม่กล้าเข้าไปมันไม่มีมันไม่มีแบบโคอ่ะมันไม่มีฐานเลยอ่ะ นี่มีฐานไหมครับฮัลโหล ตรงนี้เป็น วิตายทำไมมันโอ้พระเจ้า เออตรงนี้มันมีแต่น้ำอ่ะแล้วเราต้องการฐานอ่ะมีฐานไหม ฮัลโหล เราต้องการฐานอ่ะ เออนั่นไงฐาน นั่นไงฐาน อืมจะว่าไปแล้วเราก็ย้ายถิ่นฐานมาจากตรงนั้นไป ย้ายถิ่นฐานกันดีกว่า อือฮึ เราคิดว่าจะย้ายถิ่นฐานตรงไป จากตรงนี้ไปตรง ตรงอ่าวตรงชายหาดนะคะไม่ใช่ชายหาดเป็น ไม่เป็นแม่น้ำหรือเปล่าแหละไม่ใช่เป็นทะเล <laughs> เป็นทะเลเออ ถึงมาตรงว่าตรงนั้นมันจะมีแบบ ต้นไม้น้อยนิดหน่อยโอเค เราก็จะย้ายถิ่นฐานของเราไปนะคะ ย้ายไปอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ <coughs> โอเคมาอยู่ตรงนี้เราจะ ย้ายมาอยู่ตรงแม่น้ำดีกว่าว่ามันจะรวมสมบูรณ์แล้วก็แบบเวลา ปลูกอะไรมันก็จะสบายนะคะโอเควูติดทะเลด้วยอ่ะ มันไม่ได้ไปแค่แม่น้ำแต่มันติดทะเลด้วยค่ะทุกคนว้าว น่าสนใจแต่ตรงนี้ มี sugar cane ไหมมีอยู่ตรงนั้นเป็น sugar cane แต่ว่าทำไม ภูมิประเทศมันแปลกๆไม่เป็นไรโอ้ แล้วเราจะอยู่ตรงไหนดีโอเคเราจะตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนี้ละกันนะคะ ก็จะตรงนี้ปุ๊บเอาไอ้นี่วางเอาไว้แล้วก็เจ้านี่เอาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว <laughs> กดผิดตามประจำเลย โอเคแล้วเราก็จะวางเตียงตรงนี้ข้ามได้ยังเอ่ยฮัลโหลอ่ะโอเคมันจะข้ามแล้วมันจะข้ามแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า part นี้มันก็เริ่มจะจบสักทีนะคะคือแบบ ทำคลิปเท่าไรคือแบบจบแค่วันเดียวแล้วก็ปิดคลิปไปเลย ก็ใช่นั่นแหละเราไม่รู้ว่าจะทำอะไร <laughs> นั่นไง นั่นแหละเหตุผลว่าทำไมชอบปิดคลิปแค่ตอนแบบอาชีพอะไรวันเดียวแล้วก็ปิดคลิปไปเลยตามคอนเซปต์นะคะ <laughs> รอพระอาทิตย์แสนสวยงามของเราข้ามสักทีข้าวก็ยังไม่ได้กินเออ เออทำนี่ตรงไหนดีกว่าทำอาหาร พวกขวานนี้เราก็ไม่ใช้อยู่แล้วเพราะว่าเราคราฟมาคราฟผิดไปด้วย โอเคทีนี้เราก็รอแค่พระอาทิตย์มันตก พระอาทิตย์ตกค่ะพระอาทิตย์ตกกันเหรอ อาทิตย์ตกแล้ว <laughs> อาหารปีไหนแล้วอ่ะกินข้าวรอแล้วกัน ยำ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 อืม อันนี้ใส่ด้วยอันนี้ใส่ด้วยเออ ยังไม่ข้ามอีกเหรอฮัลโหล <laughs> ค่ำแล้วเร็ว โอ้พระเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ำยังค่ำแล้ว เออ นอนนอน อย่างน้อย นอนครับ coffee coffee โอเค คืนแรกเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็เรามาลองหาข้าวเพื่อปลูกไว้ดีกว่า ก่อนปิดเอาไว้นะคะ หาข้าว มันจะมีไหมหรอกข้าวน่ะ มันไม่มีว่ะ เฮ้ย ดีมีอยู่ ที่ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี นี่ก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่มี ไม่ ไม่มี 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 โอ้ my god เอ๊ะ เดี๋ยวมันไม่มีอะไรเลยโอเค จะลองปลูกข้าวกันสักหน่อยกันดีกว่า แดะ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  จึ๊บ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  ไม่มีข้าว ไม่มีข้าวเลย หรือว่า อี พี หน้าจะทำเป็นฟาร์มข้าวก่อนดี อืม น่าสนใจแฮะ <laughs> โอเค ก็จะปลูกไว้ตรงนี้เป็นแบบชั่วคราวแล้วกัน ปลูกไว้ตรงนี้เป็น ตรงนี้ แล้วก็เอาไอ้เจ้า นี่ เอามาปลูกริมทะเลเลยนะ <laughs> ปลูกริมน้ำ ริมแม่น้ำเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มี bucket หรือถังน้ำนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ อุ้ยแซลมอน สอง สาม สี่ แซลมอนน่ากินจังเลยแฮะ ไม่ใช่นะคะ เออ แล้ว sugar cane เมื่อกี้ออกมาอยู่ตรงนั้น อยู่โคตรไกลเลยอ่ะ คือก็ขี้เกียจไปเอาแล้ว คือทีหลังค่อยไปเอาก็ได้แหละ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ขี้เกียจแล้วอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนปิดคลิปก็ก็ทำเป็นอันนี้ก่อน แล้วจะติดอ่างทำไม โอเค เราจะทำ torch ก่อน ทำ torch มาเป็นปักถิ่นฐานแล้วรู้ว่าตรงนี้เป็นบ้านของเรา เป็นอาณาเขตของเรานะคะ ก็จะทำไอ้นี่โค เอาทำโคนะคะ สักอันนึง สักหนึ่งสองอันเพื่อปักไฟตรงนี้ แถวนี้ โอเค รอค่ะ รอ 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 ฮัลโหล ปึ๊บ โอเค ได้แค่นี้ เลิก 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 หยุด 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 โอเค ได้ไฟมาแล้วหนึ่งอัน แล้วก็ปักค่ะ ไว้ตรงนี้ เพื่อเป็นถิ่นฐานดูว่า เฮ้ย นี่บ้านฉันนะ นี่คือบ้านฉันนะ เขาจะมาเหยียบมาเข้าใครบ้านฉัน <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นถิ่นฐานวันแรกของเราเลยนะคะ โอเคค่ะ ปิดคลิปแค่นี้แหละ รู้สึกคลิปนี้พูดเร็ว พูดเร็วบ้าละ คลิปนี้เราก็จะนานพิเศษ <laughs> โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเพื่อนไม่พลาดอะไรที่เราจะทำอะไรเนี่ย โอ๊ย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้กันด้วยนะคะ และโอเค ก็คลิปนี้ก็ไปแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว ติดอ่าง <laughs> โอเค บ๊ายบาย เย้